ครับสวัสดีครับรอบรู้เรื่องช้าง by หมอตุ๊กวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องของการดูแลช้างในฤดูฝนนะครับในกรณีของฤดูฝนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องกังวลหรือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมให้กับการดูแลรักษาช้าง การเลี้ยงช้าง จะมีคำถามว่าช้างสามารถอยู่กลางฝน ได้หรือไม่ จริง ๆ แล้วในธรรมชาติเนี่ยช้างสามารถที่จะอยู่หรือโดนน้ำฝนได้ตามปกตินะครับแต่ในกรณีของช้างเลี้ยงเนี่ยเนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่สามารถที่จะเลือกพื้นที่ที่จะหลบฝนหรืออยู่โดยปราศจากของน้ำฝนได้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเลือกได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการพิจารณาตามเหตุตามผลเช่นเดียวกัน เช่น ในกรณีที่ฝนตกไม่ได้หนักมาก หรือไม่ได้ตกติดต่อกันหลายวันนะครับช้างก็สามารถที่จะอยู่ในพื้นที่เดิมๆซ้ำๆได้นะครับอาจจะเป็นวันหรือ 2 วันไม่เกินนั้นนะครับแต่ในกรณีที่ฝนตกชุกตกหนักตกตลอดเวลานะครับอาจจะมากกว่า 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน ช้างก็ควรที่จะได้รับการดูแลโดยการนำเข้าไปหลบในพื้นที่ที่ไม่ได้โดนฝนตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น เนื่องจากว่าน้ำฝนเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมีความเย็นของอุณหภูมิของน้ำ ถ้าช้างโดนน้ำฝนมากๆนะครับอุณหภูมิของร่างกายก็จะไม่สามารถที่จะปรับได้ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยลดลงต่ำจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มช้างที่มีสภาวะร่างกายอ่อนแอ หรือภูมิต้านทานต่ำนะครับอุณหภูมิร่างกายที่อาจจะลดต่ำลงจนไม่สามารถควบคุมได้ด้วยตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการที่พักสำหรับช้างในฤดูฝนก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันนะครับโรงช้างหรือแม้แต่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ที่ปลอดภัยนะครับก็สามารถที่จะช่วยให้ช้างนั้นไม่ได้รับน้ำฝนหรือความโหดร้ายของธรรมชาติมากจนเกินไปนะครับจริงๆแล้วส่วนนี้มันก็อยู่ที่การพิจารณาหรือการจัดการของปางช้างต่างๆนะครับแต่ในส่วนของปางช้างแม่สาเรามีโรงพักช้างเรามีสถานที่ที่สามารถให้ช้างเข้าไปหลบพักอาศัยในช่วงเวลาที่อาจจะเกิดธรรมชาติที่มากจนเกินไปนะครับ ในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บที่มากับฤดูฝนนะครับ อย่างที่เราอาจจะเข้าใจกันว่าน้ำฝนที่ตกลงมาถ้า ตกลงมาแล้วมีความชื้นนะครับมีความแห้งสลับกันไปสลับกันมาอาจจะไม่ค่อยส่งผลกับปัญหาสุขภาพมากจนเกินไปแต่ในกรณีที่ฝนอาจจะตกชุกนะครับการอยู่อาศัยของช้างเลี้ยงนะครับที่อยู่ในพื้นที่เดิมๆนะครับปฏิกูลหรือมูลช้าง ที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยอาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาทางสุขภาพได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโรคผิวหนังเรื่องของโรคเท้าซึ่งมากับฤดูฝนนะครับความสกปรกก็คือเชื้อโรคอย่างหนึ่งที่อาจจะมีสภาพพื้นดินที่เฉอะแฉะการอาบน้ำการล้าง ทำความสะอาดอาจจะไม่ทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นตามซอกเล็บหรือบริเวณร่องหลืบต่างๆนะครับดังนั้นเบื้องต้นเราจะพบว่าถ้าช้างถูกดูแลหรือจัดการไม่ดีปัญหาของเล็บตีนช้างเล็บเน่าหรือแม้แต่ปัญหาของผิวหนัง ที่อาจจะสกปรกจนเกินไปเราก็จะพบว่านี่คือปัญหาที่เราพบได้ในฤดูฝนในส่วนหนึ่งนะครับปัญหาระบบทางเดินอาหารเนื่องจากว่าอาหารที่อาจจะมีการปนเปื้อนกับสิ่งสกปรกที่มากับความชื้นความเฉอะแฉะความหมักหมมความสกปรกของพื้นที่นะครับการให้อาหารช้างเราอาจจะต้องมีการจัดการอย่างถูกวิธีเนื่องจากว่าหญ้าที่ตัดมาบางทีกองทิ้งไว้อาจจะทำให้เกิดการหมักของอาหารอาจจะทำให้เกิดเชื้อราอาจจะทำให้เกิดปัญหาที่เราอาจจะไม่เคยเจอในฤดูกาลอื่นนะครับเพราะฉะนั้นควานช้างเองจะต้องดูแลอาหารของช้างก่อนที่จะให้ช้างบริโภคเข้าไปนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาการท้องเสียเนื่องจากว่าอุณหภูมิที่มีความชื้นอุณหภูมิที่สูงและมีความชื้นนะครับก็จะทำให้เกิดเชื้อราเกิดแบคทีเรียเกิดการเน่าเสียของอาหารนั้นๆได้เพราะฉะนั้นนะครับ อาหาร ที่มีการปนเปื้อนอาหารที่มีการหมักหมมนะครับก็จะต้องมีการจัดการไม่ให้ช้างเนี่ยได้รับเข้าไปในร่างกายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาระบบทางเดินอาหารหรือแม้แต่ตาของช้างนะครับถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยความชื้นแฉะบางทีอาจจะทำให้เกิดสิ่งสกปรกเข้าไปในดวงตาของเขาอาจจะเกิดตาอักเสบหรือแม้แต่ เศษดินเศษฝุ่นที่เขาพ่นเข้าไปเพื่อไล่แมลงนะครับเนื่องจากว่าความชื้นกับสภาวะอากาศที่ร้อนชื้นเนี่ยทำให้เกิดมีแมลงชุกชุมนะครับ ช้างก็จะได้รับผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับถ้าพ่นทรายพ่นดินบางทีเข้าไปในที่ที่มันไม่เหมาะไม่ควรก็จะทำให้เกิดการอักเสบของบริเวณนั้นๆเช่นตาหรือแม้แต่หูหรือความสกปรกของส่วนต่างๆที่สัมผัสกับเชื้อโรคที่ค่อนข้างที่จะมีเยอะในช่วงหน้าฝนนะครับ สำหรับปัญหา แล้วก็การจัดการในส่วนของการดูแลรักษาช้างในช่วงฤดูฝน เราก็ได้รับข้อมูลกันไปพอสมควรนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีคำถามหรือข้อติชมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเรามาพบกันครั้งหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรโปรดติดตามรอบรู้เรื่องช้าง by หมอตุ๊กทาง The Chang Channel ติดตามนะครับ